ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องก็วันนี้ก็จะเดินจาก ตลาดกิตตินะครับ ตอนช่วงเช้าครับ เป็นตลาดเช้าครับ ก็อาจจะเดินเร็วนะครับเพราะว่าเราเป็นผู้ชายนะครับ ก็หาซื้ออาหารการกินตอนเช้านะครับมีของกิน อร่อยๆเยอะแยะนะครับ เป็นผู้ชายจะเดินเร็วหน่อยเดินละอีกอย่างกลัวถ่ายโดนใบหน้าสำหรับท่าน ตามกฎ ยูทูบ ใหม่กฎอะไรใหม่ ก็ดูผัก ต่างๆครับ
สามสิบห้าบาทค่ะ สามสิบห้าสี่ หกห้านะคะ ยกมาเลยยกมาเลยอะไรนะ
นะครับ
หญิงซอยวุ้อยู่ข้างล่าง ยี่สิบสองบาทสามสิบห้า
เจ๊ตัวนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
หอมยี่สิบบาทพวกนี้สิบบาทกระเทียมสิบบาทข้าวคั่วสิบบาท
กระเทียมสิบบาท
ค่ะ
ถุงใหญ่ก็สิบบาทเหรอ
ค่ะค่ะข้าวคั่วสิบบาทพริกป่นสิบบาท
นะครับ กระเทียม
เอาไหนดีคะ ถ้าหอมหอมอย่างเดียวที่ยี่สิบ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ถามเขาดูก่อนว่าใช่ไหม น่าจะใช่แหละที่ถ้าเขามาซื้อกับป้า
เจ๊เจ๊เจ๊ผัดไว้ก่อนเดี๋ยวผมเลือกก่อน
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
ก็ถ่ายนะครับมันสวยดีโอ้สวยดี
ค่ะ สวยนะขายมาแล้วสวยนะ
เออพอทำให้สวยเหลืองอารามเลย
กว่าจะได้เหลืองนี้ดำไหม้ไปหลายกระทะเหมือนกันเฮีย
เออ เข้าเข้าใจครับเข้าใจ
ทำใหม่ๆมันก็ต้องนะลองผิดลองถูก
เพื่อได้บอกว่าถ้าใครอยากได้ออกมาติดที่ตลาดกิติต้องเจ๊นี่นะครับนี่นะครับ
เหรอ
เอาไปเอาไป ยูทูบ หน่อย
เหรอจ้ะจ้ะได้
บางช่วงก็ คุยกับคนขายนะครับผม
เขาบอกให้มาซื้อกับเจ๊เหรอ
อันนี้ว่านว่านหางจระเข้เขาใช้ใช้ทำอะไร
ต้มเองต้มเอง
เออเขาพวกพวกนี้ใช้ทำอะไรมั่งนะครับแต่นี่ดื่ม
อ่าตรงนี้เอาไปดื่ม
ดื่มก็ได้นะ
ดื่มดื่มอร่อยนี่ป้าใส่ใบเตยด้วยเนี่ยต้มได้อีกสองรอบก็หมดแล้วมันมันหมดต้นแล้วไงเราปลูกเองนะ
เนี่ย
ต้นป้าปลูกเองด้วย
ตัวนี้ขวดเท่าไหร่เจ๊
สิบห้าบาทจ้ะ
เอาขวดหนึ่งผมเราลองหน่อยสิ
ลองดูอร่อย
กับตัวนี้ด้วย
ป้าต้มได้อีกสองรอบก็หมดละ
กับตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวเปียก
แล้วเปียกเปียก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเทียมมาใส่ผมนี่ก็ได้ไหมประหยัด
เออจัดขอบคุณค่ะ
ประหยัด
ประหยัดถุงใช่ไหม
อืม เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้สิบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยังยังไม่พอนะ อันนั้นสิบห้า อ่า
ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมพักขอบคุณครับจากร้านนี้นะครับใครอยากมาซื้ออาหารนี่ครับ
จ้าจ้าจ้า
เทียมเจียวกระเทียมเจียว
อาหารได้ได้ พริกป่น
พริกป่น
ป่นก็ทำเอง
แล้วก็มีอะไรหอมเจียวด้วยเหรือ
หอมเจียวกระเทียมข้าวคั่วอันนี้ข้าวคั่ว
นะ ทุกอย่างเลยครับ
จ้ะ จ้า
ไข่ด้วย
ไข่ดาวไข่เจียว
ครับ
ก็มีอาหารอร่อย จากคุณ อากงอาม่าคุณ พี่คุณน้องอาเฮียอาเฮียขายตามหรืออาหารอีสานบ้านเฮาก็มีครับ สูตรไทยผสมอีสานครับ ก็บรรยากาศก็ อาจจะเดินเร็วหน่อยเด้อครับเยอะแยะครับอาหาร กุ้ง ปลาหมึก ไก่ทอดหมูทอด อาหารสำเร็จรูปอาหาร คาวหวานมีหมดครับ ปลาต่างๆผมอาจจะพูดไม่หมดนะก็ ถ้าเราเป็นผู้ชายไปถ่ายแล้วก็ประมาณนี้นะครับอาจจะเดินเร็วขออภัยด้วยเด้อพี่น้อง ผักปูปลา ก็นี่ครับผลหมากรากไม้ก็มี แต่ผมมาที่ร้านแว่นตาครับ
โอ้วันนั้นผมซื้อไปใช้ดีอยู่ครับเขาถ่ายเนี่ยนะครับเป็นตา
แผงนะครับ
วันใช้ดีอยู่
ผมส่งโรงพยาบาล
อ๋อ
เพราะว่าโรงพยาบาลเขาจะคัดเกรด
อ๋อ
ถ้าไม่ดีเราอยู่ไม่ได้นาน
ใส่สำหรับดูคอมไงแต่ถ้าแต่ถ้าดูตัวหนังสือเล็กๆนั่นแหละ
เออ ก็นี่ไงดูดูทั้งคอมทั้งดูทั้งตัวหนังสือเล็กๆเนี่ย
เออ เออ
แสงคอมมันจะไม่ไม่ทะลุเห็นป่ะ
อ่าใช่ใช่
แล้วดูรุ่นนี้นะเห็นป่ะ ทะลุลงผ้าเลย
อ๋อ
เห็นป่ะ
ไหนไหนไหนรุ่นไหนที่ว่าห้าร้อยบาท
เนี่ย เนี่ยทั้งแถวเลย
เหรอ
เนี่ยที่มันจะสำหรับเล่นคอมเล่นมือถือ
เขาถ่ายทำเผื่อใน ยูทูบ เนี่ยนะครับ
ใช่แล้วก็มันมันจะ
ครับ
มันจะ ป้องกันแสงแสงได้
ครับครับครับ
แสงสีฟ้า
พอดีเคยเคยมาซื้อครับเป็นลูกค้าครั้งแรกหรอกแต่ผมก็ไปใช้แล้วก็เข้าเข้าท่าดีอยู่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็บางช่วงบางตอนก็ อาจจะคุยหรือเงียบไปก็ครับก็กราบขออภัยนะครับก็เดิน บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับบางวันอาทิตย์วันอาทิตย์คนจะเยอะนะครับตอนนี้เป็นวันพุธนะวันจันทร์วันอังคาร ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่วันอาทิตย์เราคนเยอะนะครับ
เอานี้ถุงหนึ่งนะ
มาซื้อไอ้ที่ว่าอะไรปิ้ง
ครับ
เผือกปิ้งมันปิ้งหรืออะไรผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ
เท่าไหร่ครับ
ละสาวบาทนะครับ
เอาครับเอายี่สิบนะครับ <laughs> ขอบคุณครับผมมาถ่ายเดี๋ยวนะครับ
มี
โอ้มีข้าวจีด้วย
ครับ ข้าวเหนียวปิ้งด้วย
มีข้าวจีอีสาน
ก็มีพวกของต้มแผงขายนะครับผมอาจจะถ่ายเร็วนะครับ ก็ข้ามมาทางฝั่งตรงข้ามเพื่อจะมองไปนะครับ ภาพผมอาจจะกระเพื่อมหน่อยนะครับซอยปิดช่วงเช้านะครับช่วงแบบ หลังจากเที่ยงไปไปสายจะไม่มีนะครับ นะครับตัวเดินเข้าไปในซอยนี้นะครับ
ตลาดกิตติ
ตรงข้ามกับซอยนี้ครับชั้นอะไรนี่ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ แยกเก้านะครับชั้น สิบแปดทับเจ็ดแยกเก้านะครับ ถ้ามาจากเส้นหลุยก็ได้นะครับตอนนี้ก็มีข้าวหมกไก่ข้าวข้าวมันไก่โอ้ ข้าวไก่ทอด ก็คลิปนี้ก็กราบสวัสดีเด้อครับ